อันนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นศาลานะฮะที่เข้าใจว่าเป็นศาลาคือมีหลังคาแล้วก็มีเสานะฮะที่อยู่ตรงนี้นะฮะตรงองค์พ่อพญานาคที่กำลังปั้นอยู่นะครับท่านผู้ชมเขาปั้นแล้วก็สรีระสวยๆนะครับ อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ เขาบ้าน เด่น บ้านแด่นนะฮะบ้านแด่นไม่ใช่เด่นนะฮะบ้านแด่น นะครับ วันนี้ก็มีเขาขุดผนัง เนี่ยฮะเป็นพระบาทสี่รอยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนพระธาตุอินแขวนนะครับ เป็นพระธาตุอินแขวน นี่ ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแกะสลักนะครับ นี่หลวงพ่อใหญ่ โลกอุดร นะครับ ที่ชาวอุดรนับถือ แล้วก็ทางนี้นะฮะ ใครจะร่วมบุญร่วมสร้างก็ไปทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไปอีกหน่อย มาทั้งทีนะเดี๋ยวเดินขึ้นไปให้ถึง ต้นมะขามเลยขึ้นมาต้นมะขามไม่ใช่ฮะไม่ขึ้นต้นมะขาม อันนี้ศิลาวัตถุมงคล นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป นี่นะฮะ โลโก้ของวัดเลยก็ว่าได้นะครับ นี่แกะหินนะฮะนี่ฝั่งนี้เป็นพญานาค นะครับก็สวยงามอีกแบบหนึ่งก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะ ต่างๆที่มา ออนซอนตรงนี้แหละฮะต้นไม้เขานี่แหละครับโอ้โหสุดยอดนะฮะหายากนะครับเนี่ยอันนี้ยังต้นเป็นอยู่ถ้าต้นตายแล้วก็อย่างที่ผมถ่ายให้ดูมันจะเป็นความจะเป็นเง่าหรือเป็นนี่ออกมา ฮะ เนี่ยดูต้นไม้แต่ละต้นนี้ครับที่เขานำมาไว้เนี่ย สุดยอดล้ำค่าจริงๆนะนี่ก็ทำเหมือนพระธาตุอินแขวน นะครับผู้ชม แล้วชมโอ้ต้นนี้ยิ่งใหญ่ฮะ โอ้สุดยอด ต้นไม้นี่สุดยอดจริงๆนะฮะ ไปเดินไปนิดนึงนะเอาชมไปดูนิดนึง วันนี้พามาหลายที่หลายทาง อันนี้ก็พ่นสีหางพญานาค ในมุมนี้ก็สวยฮะสวย อันนี้ก็พ่นหางพญานาค เปิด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 เดี๋ยว นี่ศาลา โอ้ศาลาเขาสวยมาก
เอาหนูก็ว่าทางผู้ใหญ่ ป้าป้าเขาไปทางบนนี้บางงานเขาร้อยดอกบัวด้วยนะ เรียนนะคะ ลอย เดินที่มา
นี่ก็มุมสวยอีกแบบ บรรยากาศดีนะ ต้นไม้เขาเยอะฮะความร่มรื่นเกิดขึ้นเยอะ เนี่ยที่เขาบอกว่าทางไปสุขาเราไปดูสิ โอ้เขาตกแต่งภูเขาทั้งลูกนะฮะ คุณผู้ชม อากาศดีนะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะไปห้องน้ำนะ ไปดูก่อน นะเป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำเขา สะอาดสะอาดฮะ อุ้ย นะฮะ